ขยะทั้งหมดที่ออกมาจากเรือนะ ในรอบนี้นะ สวยไหมทริปไป阿拉斯ก้านี่เราเติม สิบสี่ วันครั้งหนึ่งนะ เมื่อเช้าผมก็ทำความสะอาดห้องไปทั้งหมดเลย ออกไปได้เรียบร้อยครับ ตรงนี้เหมือนตึกจอห์นวิกเลย เสียงของชิปเบเกอร์ กำลังเข้าเรือแล้วกัปตันอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับทุกคนพบกับมิสเตอร์วันชาวเรือนะครับ ตั้งตีคนไทยบนเรือสำราญนะครับ ตอนนี้ สิบโมงครึ่งครับโคตรง่วง เมื่อเช้ามีงานแต่เช้าครับ เพราะว่าต้องไปช่วยแผนกอื่นเกี่ยวกับความสะเอ่อเกี่ยวกับอะไรเขาเรียกข้างบนเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะครับ เพราะว่ามีคนเป็นหวัดนะครับ มีแขกเป็นไข้ ก็เลยต้องเอาแผนกอื่นไปช่วยด้วย ตอนนี้เรือจอดอยู่ที่เอ่อเมือง Vancouver ประเทศ Canada ครับ เมืองนี้ผมไม่เคยออกเลย และวันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ออกไปนะ เพราะว่าชื่อผมเนี่ยไปติดอยู่ใน เอช อาร์ ฝ่ายบุคคลเนี่ย เป็นห้าหก ห้าหกเดือนอะจริงๆคนที่ทำสามสัญญาขึ้นไปอะสามารถออกได้แล้ว แล้วมันไปปรากฏในใบกระดาษว่าสามปีขึ้นไป อ้าว พอไปคุยกับ manager ใหม่ เขาบอกสามสัญญาขึ้นไปเท่านั้น สรุปว่าผมไม่ได้ออกเลย ครั้งที่ผ่านๆมา วันเดี๋ยววันนี้จะออกไปข้างนอกนะ จะให้ทุกคนได้เห็น เมือง Vancouver ประเทศ Canada กัน ถ้าหน้าง่วงนี่ขออภัยด้วยนะ ง่วงมากง่วงจริง นี่เรือ เรือข้ามฟาก เป็นเหมือนเรือเฟอร์รี่บ้านเขาแล้วก็ท่าเรือตรงนู้นนะ และตรงนี้เป็นเอ่อบังเกอร์น้ำมันกำลังเติมน้ำมันอยู่นะ เติมเยอะมาก แต่ละรอบเนี่ยเติมเยอะมากนะ อย่างทริปไป阿拉斯ก้าเนี่ย เอ่อทริปไป阿拉斯ก้าเนี่ยเราเติม สิบสี่ วันครั้งหนึ่งนะนะแล้วก็ทริปนี้จะเจ็ดวัน เราเราหมดทริป阿拉斯ก้าแล้วนะครับ หมดทริป阿拉斯ก้าเรียบร้อย เราอยู่ที่阿拉斯ก้าเนี่ยวิ่ง Vancouver Canada ไป阿拉斯ก้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกี่เดือนวะห้าเดือนเลย แล้วเดี๋ยวเราจะข้ามมหาสมุทรกลับไปแอตแลนติกนะครับเอ่ออีกหนึ่งสัปดาห์เราจะข้ามกลับไป แต่ช่วงนี้เราจะวิ่งเราจะล่องในแถวซานฟรานซิสโก แอล เอ เอ่อวิกตอเรีย Canada ฝั่ง West Coast ทั้งหมดนะครับ ใหญ่มาก คือเห็นขนาดเท่านี้นะ แต่ลึกลงไปอ่ะห้าเมตรเลยนะ คือน้ำมันเยอะมาก ไม่รู้เติมอะไรผสมกันบ้างอ่ะงง แต่ ถ้าเอาตามเครื่องเรือนะในข้อมูลอ่ะก็คือเครื่องเรือเป็นดีเซลไฟฟ้าเป็น แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นดีเซลไฟฟ้าแล้วก็ลำนี้เป็น เอ่อดีเซลแก๊ส turbine นะ อือฮะ แล้วเมื่อคืนอ่ะผม ผมฝันฝันแล้วแบบนอนไม่ค่อยหลับฝันว่าวัวชน <laughs> โคตรหา ฝันว่าวัวชน ตรงนั้นเป็นเอ่อตัวเมือง Vancouver นะเดี๋ยวเราจะเดินไป downtown มี เอ่ออะไรเยอะมาก ถ้าเท่าที่เคยดูนะแต่ยังไม่เคยลงไป เดี๋ยวรอเพื่อนครับรอเพื่อน ตอนนี้เขายังไม่อนุญาตให้ออกเพราะว่าเหมือนจะกำลังจะเคลียร์เรือเพื่อทำความสะอาดทั้งหมดนะ เพราะว่าแค่มีแค่คนป่วยสิบคนสิบห้าคนเนี่ยเขาก็จะทำความสะอาดแล้ว คือสะอาดมากสะอาดมากๆคลีนมากๆแค่คนป่วยนิดเดียวนะ คือคิดดูแขก สองพัน กว่าคนอ่ะมีคนป่วยแค่สิบคนอ่ะเคลียร์เรือเป็นแบบ เนี่ยตั้งแต่เช้าเลยยังไม่ยังไม่หยุดเลย สะอาดมากนะ นี่ตรงนี้ก็เป็นแพส่วนหนึ่งที่มารับขยะนะครับ มีพวกตั้งแต่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆมีตั้งแต่อะไรอะเชือกเรือ น่าจะไม่ใช้แล้วเชือกเรือนั้นเพราะเห็นมีสำรองมาเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ ลังกระดาษอะไรต่างๆคือทุกอย่างโดนแยกหมดแล้วนะแล้วก็ขยะแห้ง อ่ากระป๋องอลูมิเนียมอะไรทุกอย่างนะพาแม้แต่พาเลทไม้นะทั้งหมดเลย อ่ามาดูใกล้ๆเนี่ย ขยะทั้งหมดที่ออกมาจากเรือนะในรอบนี้นะในแค่ในรอบนี้นะ เยอะมาก นี่ยังไม่ให้ออกไปข้างนอกเลยเมื่อกี้มีประกาศว่า เออเหมือนให้ เออลูกเรือทุกคนไปรายงานตัวกับ กับอะไรกับอะไร manager ตัวเองเพื่อการทำความสะอาดพื้นที่แต่ของผมเนี่ยกำลังทำอยู่เพื่อนๆกำลังทำอยู่ผมไม่ต้องไปเพราะว่าเมื่อเช้าผมมีหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งแล้ว ไม่ต้องไป ตรงนี้ก็มีทำความสะอาดนะส่วนหนึ่ง แล้วก็ข้างนอกก็มีแบบฉีดน้ำฉีดอะไรด้วยนะ อ่ะ เนี่ย พวกพื้นอะไรเขาทำหมดเลยนะ ทำทุกอย่างเลยในโรงละครน่าจะทำความสะอาดไปแล้ว เรียบร้อย เพราะว่าเขานัดเอ่อช่วงสิบโมงหัวหน้านัดในกลุ่ม กลับมาห้องครับเพื่อนกลับบ้านเรียบร้อยวันนี้เพื่อนหมดสัญญาเรียบร้อยครับ ก็คือคนที่เป็นรูเมทผมอะหมดสัญญาการทำงานเรียบร้อยหกเดือนกว่ามั้ง ได้กลับบ้านไป วันละของผมอีกเดือนกว่าเลย เอ่อผมก็เลยย้ายลงมานอนข้างล่างนะเรียบร้อยข้างบนก็เป็นการเอ่อเพื่อนก็จะเตรียมของใหม่ให้คนที่จะมาใหม่นะก็จะเป็นพวกแบบ เอ่อทิชชู่พวกผ้าปลอกหมอนผ้านวมอะไรต่างๆ ของใหม่ทั้งหมดนะ เนี่ยเมื่อเช้าผมก็ทำความสะอาดห้องไปทั้งหมดเลย เอ่อเคลียร์ของที่ให้มันโล่งๆอ่ะเออ ตอนนี้รอประกาศให้อนุญาตให้ออกข้างนอกนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปกัน <laughs> ออกมาได้เรียบร้อยครับ ออกมาแล้ว มากับเพื่อนมือเปียโนครับ เอ้ย say hi to Thailand <laughs> ออกได้เรียบร้อย นี่บริเวณท่าเรือ จะมีทางเชื่อมแบบสนามบินแบบนี้ อู้ <laughs> เพื่อนนักร้องนักร้อง นักร้อง ให้ทางเดินบริเวณ terminal ออกไปข้างนอกนะครับ สวยมากวิวดี เดี๋ยวเราเดินเข้าไปใน ในเมืองครับ ตรงนี้ทางทางออกเมือง นู่นเรือเราจอดอยู่นู่นครับ ยังเขาให้มีเช่าจักรยานตรงนี้ด้วยนะ สวยสวย แท็กซี่สีส้มมาบ้านเขา นี่สถานีรถไฟฟ้า คือเมืองนี้เขาบอกว่ามี อ่าพวกยาเสพติดเนี่ยฟรี บางทีมีคนแบบใช้เข็มเนี่ย เอ่อฉีดยา เมืองค่อนข้างใหญ่ๆ ดูบรรยากาศไปรอบๆแล้ว มาพร้อมกันกับทุกคนอ่ะ ตรงนี้เป็นฟู้ดทรัค เขาบอกว่าเมืองนี้มีคนติดยาเยอะก็บางทีมีคนใช้เข็มด้วยนะ ตามท้องถนนนะ พวกสายเขียวนี่เกลื่อนเลยนะ <laughs> แต่ผมยังไม่เจอนะ นี่คือคำบอกเล่าจากหัวหน้า เอ่อของผมที่เขาออกมาก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีไหม Vancouver ประเทศ Canada นะ Good เพื่อนบอกว่าร้านนี้อร่อยนะ เป็นฮอทดอกแซนด์วิช เป็นรถมินิบัส เมื่อกี้มีเหมือนพวกเอ่อเดินมาขอบริจาค อะไรด้วยนะ เหมือนแบบมูลนิธิอะไรเงี้ย เหมือนคล้ายๆบ้านเราอ่ะ แถวๆตรงเนี้ยบรรยากาศดีมากครับ แบบต้นแบบพวกดอกไม้เยอะแล้วทุกอย่างจะเป็นแบบประดับด้วยอิฐอะดู สวยไหม บรรยากาศโคตรดีอากาศอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศา สิบแปด ยี่สิบหก องศาประมาณนี้ นี่ตรงนี้มีนาฬิกาไอน้ำด้วยสวย คนมารอดูอะไรวะ นี่ดูรถเมล์บ้านเขา รถบัส รถบัส ไม่ใช่รถเมล์ ช็อป นิสสันฟรอนเทียร์นะ มีคนแบบเป็นร้านอาหารเหมือนในหนังอะนะ แต่ถ้าบ้านเรานี่เป็นซุ้มร้านกะเพราละ ชิวๆตรงนี้สวย ตรงนี้เหมือนตึกจอห์นวิกเลย สวยไหม ตึกในหนังจอห์นวิกเนี่ยเหมือนไหม หัวมุมพอดีแต่ว่าอันนี้เล็กกว่า
Yeah, so it's like this kind of finish around here.
Yeah. อือฮึ มาร้านแผ่นร้านแผ่นเสียงครับ อืม ร้านแผ่นเสียงแต่มีเสื้อสวยมากครับ เสื้อสวยมาก จำร้านนี้ไว้เดี๋ยว ค่อยกลับมาซื้อเสื้อรอบหน้า
You know this album?
นี่แผ่นเสียงของเชตเบเกอร์ เนี่ยใบนี้ที่มันเป็นสัญสัญลักษณ์ของประเทศ Canada เนี่ยไม่รู้ต้นอะไร เขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะ มีร้านอาหารเคบับ กับ เมื่อกี้ที่ยืนรอตรงแยกเมื่อกี้มีกลิ่นทรายเขียวเดินมาเต็มเลย ตรงนี้เรากำลังเดินกลับครับ จะเดินกลับไปเรือนะ วันนี้มีเวลาน้อยเพราะว่าเดี๋ยวมี เอ่อเพราะว่าเขามี โอ พี พี เอ่ออันตราคือบนเรือ ค่อนข้างจะตรวจเช็คความสะอาดนะ การกำหนดขึ้นเรือก็เลยเร็วขึ้นนะครับ เมืองน่าอยู่มากเลย แบบ ชิลทุกอย่างแบบประดับด้วยอิฐ แค่ประดับด้วยอิฐก็รู้สึกดีแล้วนะ อีกอย่างที่นี่คนเอเชียเยอะด้วยครับ พวกคนจีน พวก เกาหลีอะไรเงี้ยเยอะมาก เท่าที่เห็นนะ นี่ตรงท่าเรือครับ เรือเราจอดอยู่ สวยไหมสวยไหม ท่าท่าเรือใหญ่มากนะ terminal ใหญ่มาก เดี๋ยวเดินกลับเรือครับ กลับเข้าเรือ กลับมาเรือเรียบร้อยครับ เมื่อกี้ไปใช้อินเทอร์เน็ตมาด้วย ดูตรงนี้ เรือจอด ท่าเรือ เดี๋ยวเรือจะออกตอนห้าโมงครึ่งนะ นี่ผู้โดยสารก็เริ่มขึ้นเรือก็มี briefing เกี่ยวกับความปลอดภัยแล้ว การใส่เสื้อเสื้อชูชีพ สถานีเอ่อฉุกเฉินของตัวเองอยู่ไหน เป็นการทบทวนทั้งหมดนะครับ ตรงนั้นก็จะมีผู้โดยสารกำลังเข้าเรือนะ กำลังเข้าเรือแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายตอนเรือออกให้ดูอีกทีนะครับ ตอนห้าโมงครึ่ง ตอนนี้เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในเรือก่อนครับ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครับ เรือกำลังออกแล้วครับ พรุ่งนี้จะจอดที่เมืองวิกตอเรียประเทศ Canada นะครับ แล้วก็ล่องไปเส้นซานฟรานซิสโก แอล เอ พวกนั้นครับ บรรยากาศตอนเย็นสวยมากครับ นี่เมืองที่เราไปเมื่อกลางวันกัน ตอนนี้ประมาณหกโมงกว่าแล้วตอนเย็น เดี๋ยวเรือจะลอดสะพานไลออนเกตตรงนั้นนะ น่าจะในอีก สิบนาทีคิดว่านะ มันจะเป็นท่าเรือสินค้าใหญ่มากครับ บรรยากาศโคตรดี ตอนนี้อยู่ที่ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบองศานะ สิบถึงสิบเจ็ดองศา เนี่ยเราไปดูตรงหัวเรือกัน คนไปรอ คนไปรอดูเรือลอดใต้สะพานเยอะมาก ทุกคนลองปรับความละเอียดเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ หรือว่า สอง เค นะ จะเห็นแบบรายละเอียดชัดมาก เรือเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ เราจะลอดสะพานตรงนั้นกัน เป็นแบบเกี่ยวกับอุตสาหกรรมหมดเลยนะ นี่กัปตันกัปตันอยู่ตรงนี้ กัปตันเพิ่งมาใหม่นะ กัปตัน เอ่อ คนเดิมก่อนหน้าซีซั่น阿拉斯ก้า กัปตันรูเมน รูเมน มาจากบัลแกเรีย แล้วก็กัปตันที่สลับสับเปลี่ยนก็คือกัปตันเจฟฟรีย์จากเบลเยียมนะ ใกล้แล้วครับ ดูฉากหลังเป็น ฉากหลังเป็นแบบ background แสงอาทิตย์นะครับ สวยมาก คิดว่ากัปตันคนนี้น่าจะกด กดโหวตนะ เพราะว่า ครั้งที่แล้วเขากดนะ ตอนลอดใต้สะพานตรงเนี้ย เดี๋ยวมาดูกัน มาดูกัน ว่าได้จะจะได้ยินเสียงโหวตไหม เราจะลอดใต้สะพานครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในสัญญาหน้าในปีหน้าเลย ในซีซั่นนี้จะจบ แค่รอบนี้นะครับ เป็นการลอดกลับในซีซั่นนี้นะครับ ตลอด ห้าถึงหก เดือนที่เรืออยู่ที่นี่นะครับ สะพานไลออนเกตตรงนี้ สวยมากๆ ยังจำครั้งแรกที่ข้ามลอดข้ามมาได้เลย เรากำลังจะลอดแล้วครับ จะลอดแล้ว สวยไหม สวยมากๆ บรรยากาศดีมาก สวยมากครับ สวยมาก กัปตันไม่กดบูดเหรอ ลอดมาแล้วครับ ลอดมาครึ่งลำแล้ว ลอดมาครึ่งลำแล้ว สวยมาก โห สวยจริง สวยมากๆ โอ้ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก <laughs> เดี๋ยวเราจะออกไปปากอ่าวเพื่อจะออกไปทะเลเปิดนะครับ นี่ออกมาจากปากอ่าวแล้ว เรือใช้ความเร็วเพิ่มเพิ่มขึ้นแล้วครับ น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเต็มกำลังนะ เอากลับ ไปฝั่งโน้น เห็นตรงบ้านตรงเนินเขาไหมกลางคืนอาจจะสวยมาก เวลาเปิดไฟอ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่องทางอื่นก็จะมี มิสเตอร์วัน ที พี ใน TikTok นะครับ แล้วก็ เพจ Facebook Fanpage ก็จะเป็น มิสเตอร์วันชาวเรือเป็นเพจจริงครับ เพจเดียวครับ จะมีปักหมุดไลฟ์สดนะครับ ขอบคุณครับ